ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีนะครับจัดโครงการ สนับสนุนการบังคับใช้พระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ให้แก่ผู้พิพากษาสมทบของศาลเยาวชนและครอบครัวในเขตภาคเจ็ด ที่ห้องราชาวดีโรงแรมโกลเด้นซิตี้ท่านประวิตรอิทธิชัยวัฒนารองอธิบดีผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวกลางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ สนับสนุนการบังคับใช้พระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนามาตรฐานงานให้คำปรึกษาเพื่อแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กเยาวชนและครอบครัวของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีจังหวัดสมุทรสาครสุพรรณบุรีกาญจนบุรีและประจวบคีรีขันธ์โดยมีท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวผู้พิพากษาสมทบและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมในพิธีเปิดโครงการครั้งนี้ ท่านสุวรรณานิ่มพงศักดิ์ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดปทุมธานีช่วยงานในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีได้กล่าวรายงานว่าการจัดโครงการครั้งนี้เพื่อเป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายที่กำหนดให้ผู้พิพากษาสมทบจะต้องได้รับการอบรมความรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาและการให้คำปรึกษาแนะนำจากการประชุมเชิงปฏิบัติการเทคนิคการใช้จิตวิทยาในการให้คำปรึกษาแนะนำเพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะการปฏิบัติงานของผู้พิพากษาสมทบให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับจิตวิทยาเด็กเยาวชนและครอบครัวการประเมินกายจิตสังคมการวางแผนและการให้คำปรึกษาการสร้างแรงจูงใจของเด็กเยาวชนและครอบครัวในการเปลี่ยนแปลงตนเองไปในทางที่เหมาะสม การให้คำปรึกษาแนะนำต่อเด็กเยาวชนและครอบครัวตามมาตรา เจ็ดสิบสาม ซึ่งมีขั้นตอนกระบวนการและวิธีการดำเนินงานที่ค่อนข้างซับซ้อนรวมถึงการให้คำปรึกษาเชิงลึกแก่เด็กเยาวชน โดยการฝึกปฏิบัติการเป็นผู้ให้คำปรึกษาถือมีความจำเป็นและทำให้เกิดความชำนาญอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มศักยภาพในการเป็นผู้ให้คำปรึกษา สามารถนำความรู้ที่ได้จากการฝึกอบรมไปประยุกต์ใช้และนำไปปฏิบัติหน้าที่ในการให้คำปรึกษาแนะนำทางจิตวิทยาได้อย่างถูกต้องและสัมฤทธิ์ผล โดยครั้งนี้มีผู้พิพากษาสมทบจากศาลเยาวชนและครอบครัวในภาคเจ็ดซึ่งประกอบไปด้วยจากจังหวัดราชบุรีสมุทรสาครสุพรรณบุรีกาญจนบุรีและประจวบคีรีขันธ์ นอกจากนั้นยังมีผู้พิพากษาสมทบจากศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดระยองเข้าร่วมรับการอบรมในโครงการรวมกว่า หนึ่งร้อย คน สำหรับโครงการนี้ครับจะดำเนินการจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง และสถาบันราชานุกูล กรมสุขภาพจิต ที่มาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับจิตวิทยาเด็ก เยาวชนและครอบครัว การฝึกปฏิบัติการให้คำปรึกษา การวางแผน และการให้คำปรึกษาในการสร้างแรงจูงใจ เพื่อการเปลี่ยนแปลงตนเองไปในทางที่เหมาะสม ซึ่งผู้เข้าร่วมการอบรมจะสามารถนำเอาเทคนิคและประสบการณ์ที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการทำหน้าที่เป็นผู้ให้คำปรึกษาได้ต่อไป